เอาจริงๆนะคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าผมตื่นเต้นตื่นเต้นเลยนะครับนี่คือใจสั่นตุ๊บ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 นะครับ
ออลเดอะเบส
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับผมอีกแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะแปลกใจครับว่าวันนี้ทำไมผมไม่ถือกล้องแล้วก็ถ่ายนะครับคือผมได้พี่ชายผมมาถ่ายกล้องให้ถ่ายรูปให้นะครับไม่ใช่ผมได้พี่ชายผมมาถ่ายวิดีโอให้นะครับพี่บอลนี่นะครับพี่บอลก็เป็นช่างภาพนะครับก็วันนี้คอนเทนต์นี้มันจำเป็นจริงๆครับที่จะต้องมีคนมาช่วยถ่ายวิดีโอให้นะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไปทำการ First Flight P-51 Mustang นะครับเครื่องบินบังคับนะครับ เพื่อนๆอาจจะรำคาญผมไอ้แจ็คทำไมมึงทำอะไรหลายอย่างจังเลยเดี๋ยวมึงเล่นเครื่องบินบังคับเดี๋ยวมึงก็ไปเล่นดนตรีเดี๋ยวมึงก็ไปเลี้ยงนกคือ ใจจริงของบล็อกผมเนี่ย ผมตั้งใจจะนำเสนอเรื่องราวที่ผมได้ไปพบเจอแล้วก็ได้ทำจริงๆให้เพื่อนๆได้ เห็นนะครับประมาณนั้นครับเอามาเข้าเรื่องเครื่องบินบังคับนะครับเครื่องบินบังคับเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันเป็นความฝันของเราตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วล่ะครับคือเราเด็กๆเราก็อยากจะมีของเล่นเป็นเครื่องบินบังคับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่าคงจะไม่ใช่แต่ผมที่ชอบเล่นเครื่องบินบังคับน่าจะมีเพื่อนๆหลายๆท่านชอบอย่างเดียวกับผมนะครับแล้วทีเนี้ยผมก็เล่นเครื่องบินบังคับมาสักระยะหนึ่งครับผมก็เล่นเครื่องบินโฟมปีกบนมาเรื่อยๆนะครับก็เล่นไป จนแบบวันหนึ่งผมก็อยากจะเล่นเครื่องบินที่มันเป็นสเกลนะครับ ก็ต้องย้อนไปสักประมาณ1ปีที่แล้วนะครับกับเครื่องบิน P-51 Mustang ลำนี้ครับว่าผมได้มายังไงคือตอนนั้นผมเล่นเครื่องบินโฟมจนผมเบื่อครับผมอยากจะได้เครื่องบินที่มันเป็นเครื่องบินสเกลเป็นไม้เบลซ่าอะไรอย่างนี้นะครับผมก็หาข้อมูล ใน YouTube ไปเรื่อยๆว่ามีค่ายทำเครื่องบินที่ไหนบ้างมีใครรับทำเครื่องบินบ้างผมก็ไปเจอช่องก็เป็นช่องเกี่ยวกับ RC Plane นะครับ RC Plane ก็คือเครื่องบินบังคับนั่นแหละครับก็ผมก็เลย add เฟซไปหาแกนะครับว่าเอ้ยผมอยากจะได้เครื่องบินบังคับที่เป็นสเกลอยากได้ P-51 Mustang เพราะว่าผมเนี่ยชอบ P-51 Mustang มาก ก็ตกลงกันว่าโอเคสเปคประมาณนี้ประมาณนี้ก็ แกก็ทำให้เสร็จปุ๊บ วันแรกที่ได้รับเครื่องบินเนี่ยครับผมได้รับเครื่องบินนะครับ ผมก็ไม่อยากจะเล่นเครื่องบินลำนี้เลยใจจริงอะผมแค่อยากจะเอาไว้ตั้งโชว์บวกกับมีคนบอกผมมาว่าไอ้ P-51 Mustang เนี่ยมันบินยากถ้าเกิด คนยังเล่นไม่คล่องหรือว่าอะไร ประมาณนี้ครับมันจะเล่นแล้วเครื่องมันจะตกแล้วก็มันจะเสียของอะไรผมก็ไม่กล้าเล่นแล้วก็ใจเราก็อยากจะเอาเก็บไว้ด้วยเพราะว่ามันสวยอยากจะเก็บไว้ตั้งโชว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วแต่ว่าวันนี้ผมตัดสินใจที่จะเอามาเล่นแล้วนะครับเอามา first flight ด้วยนะครับผม มาพูดถึงไอ้สเปคของ P-51 Mustang ลำนี้สักหน่อยนะครับ P-51 Mustang ลำนี้ก็ปีกยาว1เมตร10เซนนะครับ แล้วก็ลำตัวก็ยาว75เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักก็ประมาณสัก3ขีดน่าจะได้นะครับ แล้วก็ชุดไฟที่ใช้ก็จะเป็น มอเตอร์ brushless 1,400 เอ้ย2212 1,400 kV นะครับ speed 40 แอมป์นะครับ แต่เอามาประกอบปุ๊บเนี่ยผมก็ต้องไปเจาะช่องด้านบนเพื่อทำ ช่อง service เอาไว้ใส่เบ็ดนะครับ ก็จริงๆก็ไม่อยากจะเจาะแล้วครับ แต่ว่าถ้าคิดจะเล่นมันก็ต้องทำให้มันสะดวกที่สุด แล้วก็ผมก็ต่อ speed เอาไว้ด้านนอกก็เจาะรู เดินสายไฟเอา speed มาไว้ด้านนอก เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า speed รุ่นนี้ทำไมมันร้อนเหลือเกินนะครับ เล่นผมลองเอามาลองชุดไฟดู speed มันร้อน แล้วก็ผมได้คำแนะนำมาว่าควรจะเจาะเอามาไว้ด้านนอก เพื่อให้ speed มันได้ระบายความร้อนให้ดีที่สุดนะครับ ก็เจาะ speed ไว้ด้านนอก ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวก็จะไป first flight กันแล้วนะครับ ก็ผมเอาจริงๆนะคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าผมตื่นเต้นตื่นเต้นเลยนะครับ นี่คือใจสั่นตุ๊บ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 นะครับผมเล่นในเครื่องบินปีกบนเทรนเนอร์อะไรพวกนี้แหละครับ แต่ว่าไม่ใช่เทรนเนอร์ผมเล่นเป็น เซตหน้านะครับ ปีกบนก็เล่นอยู่ตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันครับที่สนามมันก็ไม่เชิงสนามหรอกครับ มันเป็นสวนสาธารณะอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ แต่พื้นที่มันกว้างเหมาะกับการเล่นเครื่องบินนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ถึงที่ที่เราจะลองเครื่องบินกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไป ใส่เบ็ด ก็พาขึ้นเลยครับ ก็เอาใจช่วยกันนะครับผม
อ๋อใส่เบ็ดนี่ต้องมีเหยื่อด้วยเปล่า
ใส่เบ็ดใส่เบ็ดไม่มีเหยื่อครับผม <laughs> ใส่เบ็ดแบตเตอรี่ครับ โอ้โห
อ๋อต้องเบ็ดตกปลา
โอเคนะครับ เปิดรีโมทเรียบร้อย ไม่มีอะไรปัญหา โอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับ อยากให้ทุกคนจดจำภาพนี้เอาไว้นะครับ เพราะมันอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของ P-51 Mustang ลำนี้นะครับผม <laughs> ขออะไรพี่
ยังลอยอยู่ลอยอยู่ ของหน้าน้ำมันลึก
โอ้ เรียบร้อยครับ ขึ้นได้ประมาณ3 วิ โอ้เสียดาย ทำไงต่อดี
อันนี้คือ เรียบร้อยเลยใช่ไหม
เรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยอย่างเกลือเลยครับ ถอดไปก่อน ไม่ได้เสียหายมากนะครับแต่ว่า มันเปียกน้ำครับไม่รู้ว่า ไอ้พวกระบบไฟมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ ก็ไม้หักครับ ครับ ต้องเสียใจกับเพื่อนๆด้วย ที่ ทำให้ผิดหวังนะครับ ก็ เอาจริงๆผมก็เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้เอาไงต่อดีครับเดี๋ยวค่อย ปรึกษาทีม service ว่า มันจะเป็นยังไงต่อนะครับ First flight ครั้งแรกนะครับ ตกเลยครับผม เจอกันครับ เดี๋ยวส่งเครื่องบินไปซ่อมก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ยากกว่าที่คิดครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เล่นแต่เครื่องบินพวกประเภท ปีกบน ลำโฟม นี่ครั้งแรกเลยครับ ที่ บินเครื่องบิน ไม้แล้วก็ first เองด้วย คิดว่าแน่แล้วแต่สุดท้ายก็ แบบ เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็ ยังไง <laughs> ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องผมด้วยนะครับ ยังมีอีกเรื่อยๆครับ เพราะผมเป็นคนชอบเล่นเครื่องบินบังคับครับ แล้วก็ วันนี้ก็รู้สึก ไม่ทันอะไรเลยนกกระจอกไม่ทันกินน้ำนะครับ ตุ้มเดียว กลิ้งเลยครับผม
อ๋อทานกินน้ำนะกินไปเต็มๆ
<laughs> เอ้ยนกกระจอกไม่ทันกินน้ำแต่ว่าผมกระโดดน้ำนะครับ โอ้โหอะไรเนี่ยโคตรแย่เลย ก็ ขออภัยเพื่อนๆที่คาดหวังกับคลิปนี้ไว้เยอะนะครับ ว่าจะได้ดู P-51 Mustang บินแบบสวยๆนะครับ แต่ว่าผมต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับ ที่แบบมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว เอาไว้รอบหน้าครับ แก้ตัวใหม่ ก็คงจะไป เล่นพวก เล่นพวกอะไรอะเล่นพวกปีกบอลโฟมอีกเหมือนเดิมครับ แล้วก็ส่งลำนี้ไปซ่อม เดี๋ยวยังไงต้องมีแก้มือแน่ครับสำหรับ P-51 Mustang ลำนี้นะครับผม โอเคครับ เจอกัน ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ออลเดอะเบส
Yahoo!